ดำด้านด้านล่าง ปรับและพับไฟฟ้า จูนช่วงล่างมาก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีการปรับปรุงช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างใหม่เนี่ยเด็กนั่งก็จะได้ลักษณะของวิถีอารมณ์ของการเหมือนนั่งรถเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็น light guiding สวยเลยทีเดียวนะคะสำหรับการขับขี่ในระยะกลางคืนนะคะ เวลาการเบรกอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีจุดสังเกตที่ชัดเจนนะคะ ก็จะทำให้คันหลังเนี่ย รู้สึกไปให้นะคะ อันนี้ฝ้ายสาธิตให้ดูเฉยๆนะคะ จุดวางแก้วน้ำวางขวด ยกสูงหรือ Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ สองพันสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นเกรดรุ่น Mid ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสน สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาชมเกรดรุ่นรถที่ยังคงขายดีเช่นเก่าเช่นเดิมเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo ค่ะ Toyota Hilux Revo มีการปรับเปลี่ยนในเกรดรุ่นยกสูงที่เป็น สี่ ประตูอย่างชัดเจนก็คือกระจังหน้า แต่ Smart Cab อย่างที่ลูกค้าเห็นณตอนนี้ถามว่ามีการเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมจากรุ่นเดิมแล้วทำไมราคาถึงเพิ่มขึ้นคร่าวๆหลักๆเลยคือ หนึ่ง เพิ่มความปลอดภัยทางด้านอากาศภายในห้องโดยสารตัวรถให้ลูกค้า เพิ่มความปลอดภัยทางด้านการสูดลมเข้าไปในปอดของเรานะคะ นั่นก็คือการกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาจากช่องแอร์เลยนะคะ แล้วก็ปรับออปชันนะคะ ในส่วนของตัวเกรดรุ่น Entry ด้วยที่ไฟตัดหมอกเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีบางจุดที่ปรับเพิ่มแล้วเพิ่มราคามานิดหน่อยนะคะ แต่ราคา ก็ที่เพิ่มมาเนี่ยก็บวกกับโปรโมชั่นที่เราให้ ลูกค้าไปก็ปรับโปรไม่ต่างกันเลยจากเดิมนะคะ อย่างเช่นรุ่นนี้นะคะที่ฝ้ายจะนำชมในวันนี้เนี่ยเป็น Smart Cab ยกสูง Prerunner นะคะ เป็นเกรดรุ่น Mid เกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนสี่พัน บาทค่ะ ส่วนในคลิปเนี่ยเป็นสีขาวธรรมดานะคะ ราคาก็จะถูกลง เจ็ดพัน บาทค่ะ นั่นก็คือราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ รุ่นนี้นะคะแจ้งราคาอีกรอบนึง แปดแสนสี่พัน บาทค่ะ แปดแสนสี่พัน บาท Smart Cab ยกสูงหรือ Prerunner นะคะ เป็นเกรดรุ่น Mid เกียร์ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปชมกันในแบบต้นฝ้ายสายสมอเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันนะคะ มาชมจากด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเนี่ยถ้าเป็น Smart Cab แบบความที่แตกต่างจากตัวเดิมอาจจะมีไม่มาก แต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่มีความสวยงามจากกระจังคล้ายเดิมอยู่นะคะ ก็คือ มีโครเมียมล้อมรอบขนาดใหญ่ แล้วก็เน้นไปที่โลโก้ Toyota โครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็นกระจังหน้าแบบดำเงาอยู่ตรงส่วนกลาง ไฟหน้านะคะ ไฟหน้ายังเป็นโปรเจคเตอร์เป็น light guiding แบบ daytime เป็น แอล อี ดี ทั้งโคมบวกโปรเจคเตอร์ มีในส่วนของลักษณะไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามี สอง จุดค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามี สอง จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งหน้าขวาแล้วก็ฝั่งหน้าซ้ายนะคะ ถึงแม้ Smart Cab จะเปลี่ยนอะไรไม่ได้มากจากตัวเดิมนะคะ แต่ว่ายังคงความลงตัวของตัวเขาอยู่ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าการที่ราคาเพิ่มจะต้องเปลี่ยนเยอะเพราะราคาก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะคะ เดี๋ยวเชิญชมด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ โครงสร้างตัวรถยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังเน้นไปที่โครงสร้างของ Hilux Revo ก่อนหน้านี้นะคะ มีสัญลักษณ์ฟอนต์ โครเมียมคำว่า Hilux อยู่ที่ด้านข้าง กระจกมองข้างตัวรถหรือกระจกหูช้างที่เราเรียกกันนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมด้านบน เป็นดำด้านด้านล่าง ปรับและพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตรงขั้นกลาง เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะคะ ในการออกเลนที่จะแซงหรือว่าเปลี่ยนเลนนะคะ มือเปิดประตูนะคะจะเป็นแบบโครเมียม มือเปิดประตูแบบโครเมียมนะคะ ถ้าเป็นรุ่น Mid มีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยขออภัยบันไดข้างมาแล้วนะคะ จากโรงงาน ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไร ถ้าเกิดตัวยกสูงเราใส่บันไดข้างมาให้เรียบร้อยจากโรงงานค่ะ มาดูลายล้อแม็กกันค่ะ ลายล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็ก ที่สวยงามมีความสมบุกสมบันแล้วก็สปอร์ตด้วยนะคะ เป็นแบบหกรูค่ะ ตัวยางเหมาะมากๆเลยนะคะ กับการใช้งานทั้งในจุดที่เข้าไปแล้วต้องใช้การตะกุยนะคะ หรือว่าในจุดที่เป็นพื้นที่ที่เข้าไปแล้วเหมือนจะยากนะคะ ยางตัวนี้ช่วยได้ ขนาดยางหรือรหัสยางนะคะ อยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด หนึ่งหนึ่งสอง เอส นะคะ นั่นก็คือขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะค่ะสำหรับตัวขอบ สิบเจ็ด หรือว่าตัวยางหรือตัวแม็กตรงนี้เนี่ยฝ้ายคิดว่าการที่ให้มาจากโรงงานในเกรดรุ่นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้พอดีมากๆกับตัวรถนะคะ ไม่ได้หมายความว่าขาดเหลืออะไรใดๆทั้งสิ้น พอดีกับตัวรถมากๆนะคะ เรามาเริ่มดูนะคะจากในส่วนของช่วงกระบะนะคะ คำว่า Prerunner Super Brake Suspension นะคะ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของที่ปรับจูนช่วงล่างมาก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีการปรับจูนช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างใหม่เนี่ยเพิ่มความนิ่มนวลให้ห้องผู้โดยสาร เวลาผ่านทุกในส่วนของสภาวะพื้นถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ คงความเงียบและนิ่มนวล ดูดซับแรงกระแทกด้านล่างและการทำให้ห้องโดยสารมีความเงียบและนิ่มนวลผู้ใหญ่นั่งเด็กนั่งก็จะได้ลักษณะของวิถีอารมณ์ของการเหมือนนั่งรถเก๋งเป็นนัยยะด้วยนะคะ มาชมด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับเกรดรุ่นมิดเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นลาย guiding สวยงามเป็นเส้นสายยกระดับพรีเมียมเหมือนรถแบบ ระดับ high-end เลยนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ จะเป็นหลอดเล็กนะคะ แต่ว่าในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะเป็น แอล อี ดี สวยงามมาก เป็นเหมือนเลขสามหันเข้าหากันรวมกันเป็นเลขแปดนะคะสำหรับเกรดรุ่นมิดมีไฟ เบรกดวงที่สามมาด้วย ก็ซึ่งสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับการขับขี่ในระยะกลางคืนนะคะเวลาการเบรกอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีจุดสังเกตที่ชัดเจนนะคะก็จะทำให้คันหลังเนี่ย รู้สึกว่ามองชัดเจนกรณีขับตามเรายิ่งช่วงนี้สภาวะนะคะอากาศปรับเปลี่ยนบ่อยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเมฆเป็นฝนหรือว่าหมอกควันนะคะถ้ามีไฟเบรกดวงที่สามช่วยได้มากๆเลยนะคะและเพิ่มความปลอดภัยของรุ่น Mid นะคะยกสูง Smart Cab นะคะมีกล้องมองหลังค่ะเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ R นะคะหรือเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะจะสามารถเห็นตรงจุดบริเวณด้านหลังได้ด้วยนะคะซึ่งจะนำพาในส่วนของผลที่เห็นจากตัวกล้องนี้ไปแสดงสถานะจอตรงกลางของคอนโซลเลยนะคะที่เป็นจอมัลติมีเดียนะคะ มือเปิดในส่วนของฝาท้ายจะเป็นโครเมียมสวยงามมากๆเข้ากับมือเปิดประตูด้านข้างนะคะยังไม่พอสำหรับตัวกล้องมองหลังบางคนนะคะลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชินกับการมองกล้องมองหลังนะคะเราก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์มาให้ค่ะเซ็นเซอร์นอกจากจะมีด้านหน้าสองจุดแล้วจะมีด้านหลังให้ถึงสี่จุดนะคะด้านมุมนะคะสองจุดทั้งสองฝั่งแล้วก็ตัวช่วงตรงกลางนะคะทั้งสองจุดทั้งหมดสี่จุดเฉพาะด้านหลังติดที่กันชนท้ายนะคะติดที่กันชนท้าย ในส่วนกันชนท้ายเหมือนเดิมสำหรับฟอนต์ที่มีลักษณะบ่งบอกว่าเป็น Hilux ที่เป็นโครเมียมและ Hilux Revo นะคะโครเมียมด้านล่างเป็นฟอนต์ลักษณะคล้ายๆเดิมมีคำว่า Toyota อยู่ด้านขวามือค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มชมด้านนี้แล้วเดี๋ยวฝ้ายพาชมภายในตัวรถนะคะขออนุญาตพูดถึงอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับรุ่นรถตอนนี้ที่ออกจากโรงงานจะมีสัญลักษณ์คำว่า หกสิบ ปีนะคะครบรอบ Toyota ที่ผลิตในประเทศไทยหรือว่า หกสิบ ปี Anniversary นะคะครบรอบการผลิตในประเทศไทยมารถทุกคันที่จะได้ในช่วงนี้นะคะก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เพื่อบ่งบอกว่าคุณได้รถจากทางโรงงาน Toyota อยู่ในช่วงที่ครบรอบการผลิตในประเทศไทยมา หกสิบ ปีค่ะเดี๋ยวฝ้ายพาชมในด้านในนะคะสำหรับเกรดรุ่น Mid Prerunner Smart Cab ค่ะมาชมกันเลยนะคะ Smart Cab Prerunner รุ่น Mid ยกสูง ถึงแม้ราคาจะไม่สูงมากราคารุ่นนี้สีขาวเนี่ย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน แต่ถ้าสีอื่นราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่พัน บาทนะคะเราเข้าไปดูได้เลยนะคะจะเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะเบาะหนังจากโรงงานคุณภาพดีมาให้เรียบร้อยนะคะเย็บตะเข็บอย่างดีมีการจัดวางปีกด้านข้างเพื่อโอบรับกระชับผู้โดยสารด้านข้างคนข้างคนขับแล้วก็คนขับนะคะได้สบายๆนะคะรวมถึงทั้งเป็นเบาะไฟฟ้ามาด้วยค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้ามาด้วยนะคะในส่วนของฝั่งคนขับนะคะเห็นไหมคะว่าสำหรับตัวมิดก็ฟังก์ชันครบแล้วนะคะถ้าลูกค้ามีงบจำนวนที่ตั้งไว้กับราคาตัวรถอยากจะเสียเท่านี้ ตัวมิดก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับ cab ยกสูง Prerunner Mid เกียร์ธรรมดานะคะดูช่อง cab ค่ะตัวช่อง cab เนี่ยเห็นไหมคะว่าการ ที่เบาะด้านหน้าถอยมาเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวฝ้ายจะลองไปนั่งให้ดูนะคะเบาะด้านหน้าถอยเยอะแล้วเนี่ยก็ยังจะมีพื้นที่ค่ะ จะมีพื้นที่นะคะที่จะ ได้นั่งนะคะไม่ได้ติดมากเลยนะคะสำหรับสำหรับตัว เบาะที่ถอยมาแล้วก็ ตัวแคปที่นั่งอะนะคะ สบายค่ะไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจะอึดอัดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะนั่งได้ค่ะแต่วันที่รับรถฝ้ายก็จะมีการใส่เบาะแคปเข้าไปให้นะคะอันนี้ฝ้ายสาธิตให้ดูเฉยๆนะคะจุดวางแก้วน้ำวางขวดน้ำเยอะมากทั้งสองฝั่งนะคะสามารถวางได้ถึงขวดน้ำด้วยนะคะแล้วก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะอรรถประโยชน์ถึงแม้จะเป็นตัวรถแคปจริงๆรถแคปเราเน้นเรื่องกระบะหลังนะคะที่จะขนสัมภาระที่จะขนของบรรทุกเป็นเชิงพาณิชย์นะคะหรือจะใช้ในครอบครัวในการขนย้ายต่างๆนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าช่องแคปจะนั่งไม่สบายนะคะดูคอนโซลด้านหน้านิดนึงค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมมัลติฟังก์ชันแบบ full option เลยนะคะที่พวงมาลัยนะคะแล้วก็เรือนไมล์ตรงเนี้ย เป็นดิจิตอลด้วยสำหรับรุ่น Mid นะคะเป็น ที เอฟ ที แบบดิจิตอลสวยงามมากแล้วก็มีเข็มบอกเลขไมล์นะคะแล้วก็มีเข็มบอกรอบมีเข็มบอกน้ำมันแต่ส่วนกลางที่ประมวลผลต่างๆก็จะเป็นแบบดิจิตอลค่ะในส่วนของตรงกลางหน้าจอที่ไว้สำหรับเล่นพวกมัลติมีเดียต่างๆอย่างที่ฝ้ายบอกเมื่อกี้ค่ะถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังหรือเกียร์ อาร์ จะมี เหมือนกับสัญญาณส่งภาพด้านหลังจากกล้องมองหลังนะคะมาที่ตัวหน้าจอตรงนี้เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าในการมองจุดอับต่างๆได้ด้วยนะคะตัวเกียร์นะคะรุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเป็นหกเกียร์นะคะแล้วก็จะมีฟังก์ชันกด Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้ด้วยนะคะตรงกลางเห็นไหมคะว่าถ้าลูกค้าต้องการขับขี่แบบไหนเป็น Eco Mode แบบประหยัดหรือ Power Mode แบบขับขี่แบบคล่องแบบถึงตอบสนองไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถเลือกได้เลยแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้เลือกอะไรก็ขับขี่แบบ normal หรือปกติตามลักษณะปกติที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ เซ็นเซอร์สามารถสั่งการได้ตรงนี้นะคะว่าลูกค้าต้องการที่จะปิดในการแจ้งเตือนก็ได้ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าบางคนไม่ชอบเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถปิดได้เลยเช่นเดียวกันในส่วนของกระจกนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะมี central lock แล้วก็ตัวกดล็อกกระจกที่ฝั่งคนขับสามารถสั่งการได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ Hilux Revo ยกสูงหรือ Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ สองพันสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเป็นเกรดรุ่น Mid ค่ะราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่พัน บาทสีขาวธรรมดาที่อยู่ในคลิปราคาถูกลง เจ็ดพัน บาทนะคะก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทมีโปรโมชั่นมากมายค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้นไม่ถึงบาททักมาเลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นไม่ถึงบาทเดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ลูกค้าอายุงานสองปีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะคะหรือลูกค้าเคยมีรถยี่ห้ออะไรก็ได้ครอบครองมาแล้วสองปีสามารถฟรีดาวน์ได้เช่นกันไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะที่ชมมาถึงท้ายคลิปลูกค้าคนไหนสนใจให้ฝ้ายได้ดูแลและบริการสอบถามทางลิงก์ไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะคะหรือว่าเบอร์โทรที่ฝ้ายแปะไว้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในการนำชมแบบต้นฝ้ายสายสมรฝ้ายก็ต้องกราบขอโทษและประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ Hilux Revo ยกสูง Smart Cab รุ่น Mid เกียร์ธรรมดา แปดแสนสี่พัน บาท สีขาวธรรมดาราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สอบถามฝ้ายมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ถ้าลูกค้าไม่ติดเครดิตเสียมาคุยกัน หรือถ้าติดแล้วปิดแล้วก็มาคุยกันได้เช่นเดียวกัน ดอกเบี้ยก็ไม่แพง ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะคะ เข้ามาคุยกันค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ